สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง คนนำโชค Channel ค่ะ ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้วเนาะค่ะก็ใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้ว FC ขอมาเนาะค่ะว่า ให้มาตามปู่ฤาษีโค้งสุดท้ายให้แน่เด้อว่าสั่นค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามให้แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจักหน้อยเราก็จะตามลงไปพุ่นละในป่าในดงคือเก่าหั่นละค่ะ อยู่ที่วัดป่าเนาะค่ะ แอดก็จะพาไป หาฤาษีว่าเพิ่น สิย่ำตัวใดมือนี้เนาะค่ะ เพราะว่าใกล้มือหวยออกแล้วเนาะ ใกล้มือใกล้เว้นแล้ว ว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเน้นตัวใดฟันตัวใดให้เนาะค่ะ เอาตามแอดไปค่ะ ตามแอดมาเลยค่ะ
สวัสดีครับปู่ฤาษีครับผมสวัสดีครับผม
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้งถึงได้มามื้อนี้
มาตามต่อปสสเฮานี่แหละปู่เป็นได้ฝันดีปะตั้งแต่ปล่อย
ตามคือเก่า โอ้ อืม
15ไปนะปู่ฝันดีปะครับ
ก็ฝันดีอยู่ดิ ฝันดีอยู่
หลังจากปู่ปล่อยชุด 2ตัวไปก็มี15
อืม
17กับ80เนาะปู่เน้นไปที่15เนาะ
เขียนให้มันชัดๆนะย้ำให้แน่หนึ่งหา
นี่ 15 อืม
เอา
พอดกลางๆเขียนไหมนะ
มาเขียนไหมเอา เขียนมีสีแดงเขียนทับก็ได้
ให้มันเข้มๆจักหน่อย
หลังจากปู่ปล่อยเลขชุดนี้ไปแล้วปู่ฝันดีบ่เฮ้ยจังไหนมี
ฝันดีฝันดีอยู่
ฝันดีเนาะ
แม่น มีคนมาเล่นน้ำอยู่ไหมนะมาหาอยู่ผู้ชายดอก อืม มาทานมาหยังอยู่ว่าซั่นเอาผ้าขาวมาทาน
ค่ะ
เอาผ้าสีขาวมาท่าน
แม่น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อันมีผู้เอาของมาให้ในบ้านที่เขาอีกอยู่แล้วเลขงวดนี้เนาะ
ว่า คิดว่าอยู่เพราะว่าคันมี
คันเขางวดนี้ก็
คนเอาของมาให้ฝันว่ามีคนเอาของมาให้นี่สิเข้าอยู่
เขามาจากงวดแล้ว
อืม
เขาบ้านพลาดที่ตั้งแต่ทายเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นให้เป็นปัญหาผู้ตี
อ๋อ
อืม
แตกกระถมเถ
อืม
ผู้ตีบ่แตกกะ ตีลังกากับหลังกระถมเถคือกัน แต่ว่า
อันนี้ประกุลผ้าด้วยนะจ๊ะ
แต่ดวง อ่าอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> ฝากช่องน้ำเนี่ย
ได้
<laughs> ฝากช่อง เสี้ยนหน่อยช่องบุญผ้ารวยน้ำเนี่ยจ้ะป้ากุลพารวยหรือป้าดวงเฮง
ตัวมาซอยกันเฮ็ดกันทำเนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่น15นี่เนาะปู่ คิดว่าปู่สิมั่นใจตัวใดระหว่าง15 17กับ80
ไปทาง
คันฝันจังซั่นนี่
คันผู้ชายก็หานะ
เป็นจังได๋ฮึ 5บ่
แม่น
เลขติด5ก็ที่มี15ชุดเดียวเนาะเลขติด5แม่นบ่ปู่
นี่หา มีคนผู้ชายเอาผ้าขาวมาถวาย กัน มันใกล้เข้าพรรษาบ่ซั่นเนาะ
ไปเข้าพรรษาติ คือว่า บนบวชไว้
บนบวชไว้พร้อม
บนบวชไว้พร้อม
แม่น
คันเลขออก15ตรงๆนี่บวชให้
บวช
ห่วย
ครับผม
สิบ่สิได้ผมยาวเนาะบาดนี้ฤาษีนี่
จำเป็นตัวได้บอกปากบอกคำกับเพิ่นแล้วเด้
ครับผมเอา บวชกับอนุโมทนาบุญนำตลาดว่าพูดว่ากันเลขเขาตรงๆเขาบ่เขาก็บวชคือเก่า
บวชคือเก่าบวชคือเก่าเว้าเลยแล้ว
ครับผมเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งก็คืออยาก สร้างบารมีเนาะพอได้
แม่น
นั่นพอได้ให้ตัวเลขตัวเบอร์ ให้มันคาเทียมเข้า3ตัวตรงๆก็ยัง งวดใดที่ผ่านมาตะกี้เนาะที่เขาทาอยู่ดิ
ก็อยากให้เขาของสั่นอยู่แล้วก็อยากให้
ให้ FC ได้ มีแห้งแน่
แม่นแม่น
แม่น
ครับผม
อยากให้เพิ่น
อย่า
เมตตาปากได้ทุกคนทุกคนล่ะ
เพิ่นได้ ปลดหนี้จักหน่อยแหน่
ครับ
ปลดหนี้ปลดสิน
แม่น
FC
บ่ได้มาซอยกันเฮ็ดกันสร้างศาลาให้มันแล้วนะ
ครับผมโอ้ศาลาก็จ่อเข้าแล้วเนาะ
แม่น
ใครอยู่ดิเราแล้วศาลาก็ได้
ไกลแล้วไปเร็วอยู่บารมีเพิ่นก็ดีดอก
ครับ
ปู่ภูมิก็ได้ เจ้าซอยอยู่ ถึงอาจารย์นำ
ครับผมเอาวันนี้ในส่วนของเลข3ตัวนี่ ปู ได้ความแน่ชัดมาไปปู
ได้แล้วได้แล้ว
เลข3ตัวนี่เนาะ
ได้แล้ว
เพราะว่า FC เพิ่นว่ามีแต่สสปปสหอยู่จั่งซี้เพิ่นตียาก เพิ่นเลยบอกว่าบอกปูเพิ่น
ก็จำได้ว่าสั่นว่าเธอก่อนว่าปอนี่เป่า
โอ้ปอเป่า
แม่น
เป่านี่คันที่เป่าเป่าลักษณะใดปู เป่าคือว่าปสสนี่
822เนาะ
822
แม่น822 844 843นี่ละ
843 822เดี๋ยวสิได้เขียนโชว์ให้ FC เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าในส่วนล่างนี่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆบ่ปู
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนคงที่นะปูเนาะ
บ่เปลี่ยนคงที่คือเก่า
ครับผมส่วนเลขล่างก็มีให้ปัญหามากก็คือสห
แม่นสิกันแน่
สห
มีกันแน่สองตัวเท่านั้นล่ะ
ครับผม ส่วนสหเนี่ยลางคนที่ตีจังไหนก็ตีไปครับแต่ว่าในส่วนปู่ฤาษีเอง ตีเป็น
1 1 5 15 แม่น
15 1 5ก็คือ15 สก็คือ10 หก็คือ 5 ตีเป็นเลข
สอคือ 10 หอคือ 5 15
15
15ครับผม ลางคนที่ตีเป็น2 5 0 5 3 5 4 5อีหยังก็แล้วแต่ ลางคนที่ตีเป็น4 6 4 5อีหยังก็แล้วแต่เนาะ
แม่นปัญญาเพิ่น
แล้วแต่โชคลาภวาสนาไผมันดอก
แม่นแม่นแล้วแต่โศกเพิ่น
ครับผมแต่ว่าในส่วนความคิดเห็นของปูคิดว่าน่าจะเป็น 15ครับผม
น่าจะ15
อ่ะ ป่านนี้ เขียนเลขบนไว้นะ FC เพิ่นสีนั้นเอาเขียนไว้ทั้งหน้านี่เด้อเขียนหน่อยนะเขียนไว้ทั้งหน้านี่สองชุด
สามตัวบอก
สามตัวจ้ะสามตัวที่ปูแปลให้เด้เขียน้ไว้ทั้งหน้านี่ชุดหนึ่งตั้งแต่ชุดหนึ่ง
โอ
เดี๋ยวถ้าเขียนจากเวิร์ดกันโชว์ FC จากบาทกัน
822กับ843บอก
843 843มา เอานี่เด้อแคปจอไว้ครับ ผม แคปจอไว้ ที่ได้ นั่นเนาะแต่ว่าช่วงอยากไล่ตาเนี่ยยังไงบ่ใครเห็นปานใดดอก เอาแล้วก็ได้
อันคักซากกันคืออันอยู่ข้างหลังมันเด้อค่ะ
เอา
มันโผล่ออกมาหมึกมันซึมเนาะ
ครับ
ซึม
ที่จริงก็คือ มันซึมมามองไอ้อักษรปริศนาละสหละวันต่อไป บัดนี้ ปูตีบนเป็นบสสนี่ปูตีเป็น822ก้อนหน้านี่ปูให้ ว่าไงว่า เผยมาหน่อยๆว่าบ่อนสิเปลี่ยนเป่าบอกนะครับซึ่งเมื่อนี้ก็เปิดเผยมาแล้วก็เป็นเป่าอีหลีปูตีเป็น822ครับ กับอีกหางหนึ่งก็คือ843ซึ่งก็เป็น2ชุดด้วยกันใน รหัสของปสสนี่วันต่อไป พอพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับชอบจังใดคือว่า วิเคราะห์จังใดก็คอมเมนต์กันมาครับผม ซึ่งปู่ก็บอกตลอดเวลาว่า ดวงคนเฮามันบ่คือกัน อย่าเสียปู่หลายความหมายผู้ใดคิดเห็นจังใดวิเคราะห์จังใดก็ชอบในส่วนใดก็พิจารณากันไป ปู่ก็ให้เป็นแนวทาง เนาะซึ่ง หลายงวดที่ผ่านมายังบ่พลาดครับผม รหัสยังบ่พลาดที่ปู่ให้เป็นปริศนาตัวอักษรมานี่ยังบ่พลาด แต่ว่าปู่จับคู่ให้มีหลุดงวดหนึ่งบ่ปู่
มีอยู่
หลุดงวดหนึ่งเนาะ
งวดหนึ่งอยู่
ที่จับเป็นคู่ให้มีหลุดงวดหนึ่งนี่ละที่ผมจำได้เพราะว่า3งวด4งวดแล้วที่มาถ่ายเนาะปู่เนาะ843
จะเป็นครูให้รุดงวดหนึ่ง
822 เนาะ
แม่น
บัดนี้ก็
เลขบ่หลายตัวดอก
ครับผมมีเท่านี้ล่ะแล้วบัดนี้ใน2ชุดนี่ปู่มั่นใจตัวใดหลายมันระหว่าง822กับ843
มื้อนี้14เนาะ
ขึ้นมากตัวใด
15 16
คือมัก822
อีกสองมือเอาวงกลมด้วยนะ
ขึ้นมาก 822
แม่น
ปูเนาะ
822เอาได้ปากกาแดงว่องไว้
วงกลมเลย
ขึ้นมัก822ขึ้นมักเด้อพ่อพี่น้องเด้อครับเด้อบ่ว่าแม่นมันสิออก
เลย คือ มักเด้อนี่
100% เด้อ ครับผมปสส โดยส่วนมากเลขปูนี่เคยเข้านี่เข้าบน
แม่น
เข้าบน แต่ว่าก็มีหลุดมาล่างก็มีหลุดคือกัน
มี
ฉะนั้นแล้วระวังล่างกับบนนี่
อย่าประมาท
อย่าประมาทระวังล่างกับบนก็มีความเปลี่ยนไปได้
แม่น
เทิงบนเทิงล่างฉะนั้นแล้วก็บ่ถือว่าเลขหลายตัวซ้ำนี่เนาะ
บ่
บ่ถือว่าเลขหลายตัว
สองชุด
ครับมี2ชุดก็คือ822กับ843นี่ละในส่วน
อืม
รหัส ชุดบนวันต่อรหัสปริศนาชุดบนส่วนชุดล่างก็มีสห15ว่าซั่นสหนี่15เด้อพ่อพี่น้อง10หสห15 แล้วก็
อืม
มีตัวกันมาให้2ตัวก็คือ17กับ80ครับชอบประจัดคัดกับพานสลับ
แม่น
ค่ะ
เนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
เอาอันนี้เขาว่องไปนี่
ยังตัว
ล่างนี่ปูว่องไปว่องตัวไหนปู
นี่แล้ว ตัวบนนี่
อ๋อบัดนี้ปูแน่นให้แล้วเด้อ15ค่ะ
อ๋อ
ข้างล่าง
ปูเน้น 15ก็บ่ได้ว่าบนว่าล่างดอกปูเพิ่นว่ามันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้แต่ว่าโดยส่วนมากคันว่าล่างเป็นล่าง
ค่ะ กับ แมน
แม่น
บนเป็นบน
แม่น
ปกติแล้วเนาะปูเนาะ
แม่น
นะ
เขาอยู่ดอก
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับปูฤาษีเพิ่นก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นถือผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องมีแนวทางตัวเลขอยู่ไสก็ไปตามมาฝากตอนพ่อพี่น้อง
อืม
FC คือเก่า ฝากตอนกันคือเก่า ฉะนั้นแล้ว กับบ่การันตีว่ามันสิถูก 100% ดอกปูก็ได้ว่า แต่เก่า คันเว้าย้ำจังซี่ดูๆนี่เข้าฮอด3ตัวพุ่นนี่คันเว้าย้ำ
เขาอยู่แล้วนี่ คิดว่าอยู่ สิมาอยู่ดอกสิมาอยู่สิมาอยู่
คิดว่าเนาะ ครับผม คือเห็นว่างวดนี้มั่นใจกว่าซุงวด
มันใจอยู่มันใจอยู่นี่งวด
เพราะว่างวดนี้บนบวชมันบ่ปู
บนบวชพร้อม
บนบวชก็เลยคิดว่ามั่นใจก็ซุงวดนาสิมาแน่นอน
สิมาแน่แน่นอนอยู่ดอก
วันต่อ ครับผม ขันมันบ่มาแน่นอนเฮาก็นอนแน่ท่านตัว
ก็อยากให้โชคให้มันละก็อยากให้โชคให้มันทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ตัว
ถึงก็เลย
ครับผม โอเคโอเคอ่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เอา
ถ้ามันไม่มาแน่นอนก็คือเรานอนแน่วันต่อไป
เรานอนแน่
มีสองประเด็นมีสองอย่าง
อ้าว
เนาะเอาวันนี้ก็จะรบกวนปูซ้ำนี่นี่ขอบคุณปูหลายๆครับผม
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ
ขอบคุณปูหลายๆครับ
อ่า
อ่า